บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโวจะ เอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามพลวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาท หังสุ หิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิละขันติ ปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคามิสัมคามิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภคเว พะทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเยสัมปิ ภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอต ละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัม พันเตพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนสาสุทธาวิป วิปสันนะมะนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสานะทัสนังอเปเกสมะทัสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะ มัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุตาอหุง ตัญจะ สัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายขาภุมมากปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสา ยักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพีโยนังสตหสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานาคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทามานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณละโห ตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทามานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทามานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทามานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุทิจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัต วันจะ นิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภาส นาภสานาคา เวสาลาสหตัจกา กัมพัตต กัมพลัสสตลาอาคูปายา คาสหยาติภิ ยมุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาส วัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุติจิสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุปัทมมุปาขมุง สมโยธานิพันพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตา นักขัตตานิปุลขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวสโว เศโธสักโกปาคัสปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวา ชละมัคคิสิขาลิวะ อริทัตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะ เนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวสายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจะยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัต ถกาจะยัสสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐาชันโชตินามาอภา จะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิตาทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนานามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทังวะอสิตาสิตัง อสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานังมหาพรัมมา ทิพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสลาอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคณหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิน มุนจิตถะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันหะเสนัง อเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะ สลังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคยะถาธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส สัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตราไคหิปกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหากุณาปาละ ปริมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายะ นิวารณสมัตถัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อาสีตยานุพยัญชนะภา อาสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุต ตระสตะมัคคะลานุภาเวนะ ฉัพพันธลังสียานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารา มิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปราอุปปาละมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปาละมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธัมม ขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชละพิญญานุภาเวนะ จตุจัส จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพะปริ สัพพะปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสะนัสสุปายาสา วินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหังสัมมิชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะชีเวนะสัพ สมังคิโกโหตุ สัพพทาอาสากะ อากาสะปัปพะตะ วะนะภูมิคังคาสมะสะ มุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอารักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานิ ปาปัคคะหะวิรานะนา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคคะหะนิวาระนา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสัง อุปัทเว นักขัตตยักขภูตานิ ปาปัคคะหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะนัปปภิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตะอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง อุปัปปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปปัง ตังวิธานมะ นุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสันคลังเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันหิตัง ตังเวภัทเทวะ ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัญจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมะหิ ชรังอนะติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิ พยาธิงอนะติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของจริง เจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิ กัลยาณัง วาปาปะกัง วาตัสสะทายาโท ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ